สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ เอ เท็น กันอีกแล้วนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ เอ พาไปดูการอัปเดตนะครับการกลับมาวิ่งของขบวนรถไฟด่วนพิเศษฮารุกะนะครับจากสนามบินคันไซมาที่โอซาก้าและเกียวโตกันให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เอ จะสลับย้ายฝั่งนะครับมาที่โตเกียวกันบ้างนะครับ หลายๆท่านนะครับคงเคยใช้บริการรถไฟด่วนจากสนามบินนาริตะเข้ามาที่โตเกียวกันแล้วใช่ไหมฮะจำกันได้ไหมฮะว่ารถไฟขบวนนี้คือขบวนอะไร รถไฟขบวนนี้คือขบวน Narita Airport Express นั่นเองครับผมนะครับหรือหลายๆท่านเรียกกันสั้นๆว่า Next นั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในบริการนะครับของรถไฟในเครือ jr นะครับที่คอยให้บริการนะครับจากสนามบินนาริตะ Terminal หนึ่ง Terminal สอง และ Terminal สาม วิ่งเข้ามาสู่ที่โตเกียว ชินากาวะ ชินจูกุ ชิบูย่านะครับก็สะดวกสบายมากครับผมก็ใช้เวลาเพียง ห้าสิบสาม นาทีนะครับก็จะเข้ามาที่โตเกียว แล้วก็สามารถเข้าเมืองด้วยความสะดวกสบาย แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นรถไฟด่วนพิเศษเนี่ยนะครับก็จะวิ่งตรงกันยาวๆเลยนะฮะจะจอดเฉพาะสถานีใหญ่ๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสะดวกสบายตรงนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับสำหรับรถไฟ Narita Airport Express นะครับเหมาะสำหรับที่สุดในการเดินทางจากสนามบินนาริตะไปที่โตเกียวนะครับด้วยความว่าเป็นรถไฟ ด่วนพิเศษนะครับที่รวดเร็วและสะดวกสบายเชื่อมตรงระหว่างสนามบินนาริตะกับเมืองหลักในโตเกียวและปริมณฑลเช่นโตเกียวชินากาวะชิบูย่าชินจูกุโยโกฮาม่าและอีกหลายๆจุดนะครับในโซนคันโตทั้งหมดนะครับไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางที่ว่าจะต้องเปลี่ยนหลายๆสถานีนะครับก็จะวิ่งตรงกันไปที่ โตเกียวเลยนะครับ จากสถานี Narita Airport Express Terminal หนึ่งนะครับถึงสถานีโตเกียวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับจึงไม่ต้องกังวลกับการจราจรที่ติดขัดด้วยนะด้านในโบกี้นะครับจะมีหน้าจอประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่นะครับรองรับ สี่ ภาษา มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี และก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับประชาสัมพันธ์สถานีปลายทาง ข้อมูลการเดินรถข่าว พยากรณ์อากาศ ข้อมูลเที่ยวบิน และรถไฟขาออกต่างๆนะครับก็จะสามารถดูได้ที่หน้าจอประชาสัมพันธ์ภายในโบกี้ได้เลยครับ ที่นั่งนะครับบนรถไฟ Next นะครับจะมีที่นั่งอยู่ สอง แบบนะครับก็คือจะเป็นแบบ Ordinary Car แล้วก็จะเป็นแบบ Green Car นะครับ ด้วยความสะดวกสบายนะครับ เบาะในโบกี้นะครับ สามารถปรับเอนได้หมุนได้ มีพื้นที่กว้างสบายและมีหมอนแบบปรับได้นะครับ ทุกที่นั่งมีโต๊ะขนาดใหญ่และปลั๊กไฟให้สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วย และพื้นที่สำหรับวางสัมภาระจ่ายและค่าธรรมเนียมนะครับ จากสนามบินนาริตะ แอร์พอร์ตนะครับ Terminal หนึ่ง ถึงโตเกียวนะครับ จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบ เยนนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ แปดร้อย กว่าบาทครับ ต่อหนึ่งเที่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ใช้เป็น jr Rail Pass นะครับ แบบ เจ็ด วัน หรือว่าเป็น โตเกียว Wide Pass นะครับ ก็สามารถใช้รถไฟขบวน Narita Airport Express ได้ฟรีนะครับโดยไม่จำกัดครั้ง แล้วก็สามารถ reserve seat ได้ฟรีด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความสะดวกสบายของรถไฟขบวนด่วนพิเศษ Narita Airport Express นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีตั๋ว jr กันอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ reserve seat แล้วก็ใช้ขบวนรถไฟขบวนนี้ได้ฟรีกันเลยนะครับ สามารถเข้าเมืองกันแบบสบายๆ และก็รวดเร็วนะครับ เพียง ห้าสิบสาม นาที ก็เข้าไปที่โตเกียวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ เอก็มีเรื่องแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ เอ ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยว เอ จะมีรถไฟขบวนไหน หรือว่าจะมีตั๋ว jr ประเภทไหนนะครับ มาแนะนำกัน ก็อยากจะให้ติดตามชมกันที่ช่อง เอ เท็น นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ